สวัสดีครับ รุ่นเก่าเราไม่ทิ้ง เพราะ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดแปด ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบห้าจุดแปด ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบห้าจุดแปด รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเก้า ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดแปด บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดเดียว ส่วน Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอสมควรเลยครับ ความเร็วโดยรวมลดลง จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันบ้าง ผลลัพธ์จะดีกว่าเดิมหรือแย่ลง เราไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดแปด ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรก ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเจ็ด ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเก้า ใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดแปด บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมลดลง และใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่ Apple ก็แนะนำให้อัปเดตกันนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลในเครื่อง อุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยด้วยครับ เพื่อนๆต้องตัดสินใจกันแล้วครับ ว่าจะอัปเดตดีหรือไม่ จากนี้ไปก็มาลุ้นกันต่อว่า Apple จะปล่อย iOS สิบห้าจุดแปดจุดหนึ่ง หรือ iOS สิบห้าจุดเก้า มาให้อัปเดตกันหรือไม่ แม้เมื่อไหร่ผมจะรีบมารีวิวและทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ